น้องเขาจะติดเรื่องอายุหรือเปล่านะ
อายุอายุไม่เกี่ยวอายุผม เน้นความคิดมากกว่าอย่างคือผมไม่สนนะจะเด็กจะโตถ้าเกิดว่าความคิดมันไปกันได้มันก็ไปกันได้
อือฮึ แล้วทำไมถึงเลือกชม
ก็ ไลฟ์สไตล์
อือฮึ
อ่าชอบเสื้อผ้าอ่ามีแล้วก็ อ่ามีชอบสัตว์เลี้ยงอ่าใน Tinder เหมือนอย่างผมเป็นคนชอบสัตว์มากก็ชอบสัตว์ทุกชนิดเลยจะงูอะไรก็ไม่กลัวเพราะว่าชอบสัตว์เลยถ้าเกิดว่ามันจับมันจับได้ก็ชอบเลย
อือฮึ เอ้ย โดนแล้ว
เอาแล้วผมเดาเลยว่าถ้าสองคนนี้เดทกันนะฮะตู้เสื้อผ้าแตกแน่
อือฮึ ต้องเก็บเงินแล้วก็ซื้อห้างไปเลย
อัน นี่ก็สายแฟชั่นไหนนี่ก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกัน
อืมถือว่าลงตัว
อ่าเพราะฉะนั้นไปเดทกัน
อ่า
เมื่อเธอมีความรักและฉันมีความสุขแมทช์ดีแบบนี้ไม่คบกันดีกว่าเมื่อเธอออกตามหาและฉันยังคงอยู่ในโหมดเฝ้ารอ แต่ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเธอ
ดีค่ะ
นะครับ ก็ขอแนบตัวไหนเนาะผมชื่ออาร์มนะฮะแล้วเมื่อกี้เห็นใน Tinder ชอบกินหมูกระทะเหรอครับ
ใช่ค่ะชอบกินหมูกระทะปกติทานไหมคะ
ก็มีปะ กินอ่ากินบ้างนานๆทีครับเพราะว่าเอ่อเพิ่งมาฟิตหุ่น
อ๋อออกกำลังกายแต่ว่าติดไหมอายุเราห่างกันมากเลยนะตอนแรกก็ลังเลอยู่แต่แบบว่า
ใช่
น้องเขาจะติดเรื่องอายุหรือเปล่าล่ะ
อายุอายุไม่เกี่ยวอายุผม เน้นความคิดมากกว่าอย่างคือผมไม่สนนะจะเด็กจะโตถ้าเกิดว่าความคิดมันไปกันได้มันก็ไปกันได้
อือฮึ แล้วทำไมถึงเลือกชม
ก็ ไลฟ์สไตล์
อือฮึ
อ่าชอบเสื้อผ้าอะไรพวกนี้แล้วก็ อ่ามีชอบสัตว์เลี้ยงอ่าใน Tinder ผมเห็นอย่างผมเป็นคนชอบสัตว์มากก็ชอบสัตว์ทุกชนิดเลยจะงูอะไรก็ไม่กลัวเพราะว่าชอบสัตว์เลยถ้าเกิดว่ามันจับมันจับได้ก็ชอบเลย
อือฮึ